สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ GPS-Trend line นะครับ วันนี้ผมก็จะมา ลองนะครับ เทคนิค แล้วก็การบริหารเงินนะครับ แล้วก็อารมณ์นะครับ คือเป็นการฝึกปั้นพอร์ตนะครับ คือจากคนที่เงินทุนน้อยเนี่ย จะเทรดแล้วสามารถทำกำไรได้เนี่ย เขาทำกันยังไงนะครับ หรือว่า เทคนิคที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันสามารถทำกำไรให้เขาได้ ขนาดไหนนะครับ คือการปั้นพอร์ตเนี่ยมันเป็นการฝึก หลายๆอย่างครับ อย่างเช่น1นะครับ เป็นการฝึก อารมณ์นะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับ แล้วก็ การบริหารเงินนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ การเทรดเนี่ยที่ผมย้ำไปทุกๆคลิปนะครับ ว่าการบริหารเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ คือการผมเนี่ยจะปั้นพอร์ตนะครับ จากเงินเพียงแค่ 10 เหรียญนะครับ ก็จะปั้นพอร์ตไปประมาณ 50 นะครับ ก็จะ ค่อยๆนะครับ จะพยายามไม่รีบเทรดนะครับ เพราะว่าบางวันเนี่ยกราฟค่อนข้างที่จะ อันตรายนะครับ ผมก็จะเทรดค่อยๆเทรดไปนะครับ ตามสไตล์ของผมนะครับ ก็จะ เทรด ตามที่วันไหนนะครับ ถ้ากราฟเนี่ยมันเป็นใจเรานะครับ หรือว่าเราเทรดยังไงเนี่ย เราก็ คิดว่าวันนี้มันเป็นวันของเรานะครับ เทรดยังไงก็ win นะครับ แบบนี้เนี่ยเราก็จะเข้าออเดอร์ได้เยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันไหนเทรดแล้วเนี่ย การจังหวะที่เราคิดว่ามันจะลงกราฟกลับดีดขึ้นไป โอ้โห ปิดแบบ ไม่น่านะครับ แบบนี้ผมก็จะโอเค ก็ต้องยอมตัดใจนะครับ ต้องยอมเสียไปนะครับ ก็ เทรดนะครับ เทคนิคของผมเนี่ยเป็นการเทรดจังหวะ breakout นะครับ คือผมจะใช้ เทคนิค การวิเคราะห์กราฟเนี่ยมาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ rejection TSR ใช้ทุกอย่างนะครับ ที่มีนะครับ ก็ถ้ารู้เท่าไหนก็เทรดเท่านั้นนะครับ โอเค ตอนนี้พอเหมือน จะมีจุดเข้าแล้วนะครับ มันดีดขึ้นไปแรงมากนะครับ ผมก็ยังจะ รอดูจังหวะ reject นิดนึง reject ค่อนข้างที่จะเบานะครับ ผมก็เลย เข้าดีกว่านะครับ เพราะว่าเทรนหลักยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มันเหมือนที่จะ เบรกนะครับ แต่มันก็ยังไม่เบรกนะครับ แต่ก็รอลุ้นต่อไปนะครับ แต่แท่งก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับมัน มันดีดลงมาแรงแล้วก็ขึ้นกลับไปแรงนะครับ แสดงว่ามันต้องมีการสู้ของแรงซื้อและแรงขายนะครับ เนี่ย ลงมาค่อนข้างแรงแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ก็ เสี่ยงนะครับ ถ้ามันปิดใกล้ๆกับแนวก็น่าจะกดลง ตรงนี้นะครับ โอเค ผมกดเลยนะครับ ตรงจุดนี้ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เพราะว่าเป็นรูปแบบการกลับตัวนะครับ ที่ผม เรียกมันว่า Double Top นะครับ มันเป็นการปรับเปลี่ยนเทรนด์นะครับ จากเทรนด์ขาขึ้นเป็นขาลงนะครับ ก็รูปแบบนี้ก็ กดผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ แต่ว่ามันจะมี อย่าลืมนะครับว่าการที่เราวิเคราะห์แนวไปเนี่ย ถ้ามันเจอแนวที่ต่ำกว่าแล้วมันลงไปแรงมากเนี่ย มันอาจจะมีแรง reject สวนขึ้นมาอีกด้านหนึ่งทำให้เราแพ้ได้นะครับ คือการเบิ้ลออเดอร์แบบนี้คือเบิ้ล ออเดอร์เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราได้จุดที่มัน ได้กำไรแล้วเนี่ย ควรจะ ปล่อยนะครับ คือมันเสี่ยงนะครับ เผื่อบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีแนวที่เราไม่คาดฝันเนี่ย เราดูไม่ออกเนี่ย มันอาจจะทำให้เราแพ้ได้ในออเดอร์นั้นนะครับ โอเค ออเดอร์นี้ก็ win ไปนะครับ เพราะว่าแรงขายเนี่ยค่อนข้างที่จะ แข็งแรงอยู่นะครับ เพราะว่าจาก แท่งแดงเนี่ยค่อนข้างที่เยอะนะครับ ผมพยายามที่จะเข้าต่อนะครับ แต่ว่า ผมรอจังหวะให้มันไปอยู่ในโซนที่ผมต้องการนะครับ ประมาณเส้น SMA นะครับ แต่ โอเค ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ก็เป็น rejection นะครับ ถามว่าเข้าได้ไหมก็เข้าได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับในตรงนี้นะครับ ตอนที่มันลงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะลงไปแล้วก็ดีขึ้นกลับขึ้นมาในค่อนข้างที่จะแรงนะครับ โอเค โชคดีนะครับที่เราไม่กดออเดอร์นี้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปปิดข้างบนนะครับ ปิดเขียวเลยนะครับ ถ้าเรากดเมื่อกี้ก็อาจจะแพ้ได้นะครับ ก็หาด้วยต่อไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เวลาเทรดตรงนี้ break out นะครับ น่าจะ โบ มันอยู่ค่อนข้างที่จะต่ำไปนะผมคิดว่าโอ้โห ติดมาค่อนข้างแรงขนาดนี้นะครับ ต้องระวังแล้วนะครับ เพราะว่าการที่มันดีดไปค่อนข้างแรงเนี่ย มันอาจจะ ปิด ผมพยายามจะหาออเดอร์แก้นะครับ เพราะว่า แต่ว่าไม่ทันนะครับ โอเค แต่โชคดีนะครับที่มันมีแรง reject นะครับ ช่วยผมอีกแรงหนึ่งนะครับ คือการออกออเดอร์แบบนี้นะครับ ถ้าเรา break out เนี่ย เราต้องดูเทรนเป็นหลักนะครับ ถ้าเทรนเป็นขาขึ้นเนี่ย เราเล่น break out ลงเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะแพ้สูงนะครับ แต่ถ้าเราเป็นเทรนขาลงเนี่ย แล้วก็ break out ลงเนี่ย เราก็โอเคนะครับ กดได้นะครับแบบนี้ โอเค ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับ ก็บินไปนะครับ ตอนนี้ 17 ดอลลาร์แล้วนะครับ จาก 10 เหรียญนะครับ คือเราออกแค่2ออเดอร์นะครับ ได้ 7 ดอลนะครับ ก็หาต่อไปนะครับ กราฟเนี่ยบางครั้งนะครับ เราอาจจะหามันแล้วมันไม่ค่อยได้นะครับ ผมพยายามจะไม่ออกออเดอร์ที่มันเยอะเกินไปนะครับ ถ้ามันออกเยอะเนี่ย เวลา เหมือนแบบเราใจร้อนนะครับ ในการออกออเดอร์เนี่ย ผมเคยเป็นบ่อยนะครับ แล้วก็มันไม่ค่อย work สำหรับผมเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยค่อยๆเอาที่มั่นใจนะครับ เวลาเราแพ้เนี่ย เราจะได้รู้ว่าเราแพ้ตรงจุดไหนนะครับ เราเอาความรู้เอาแนวที่เอาความรู้ที่ได้เนี่ย ไป ประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็ปรับใช้ กับเทคนิคเราใหม่นะครับ แล้วก็ต้องมีการทดสอบนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆปุ๊บมันมาเทรดเนี่ยโอเค เราไม่มีความรู้แล้วมาเทรดเนี่ย นะครับ ผมก็ไม่แนะนำนะครับ คือหลายๆคนนะครับที่ ผมเคยเจอมาเนี่ย เขาบอกว่าอ่ะมันเป็นการหลอกลวงหรือเปล่า มันจะได้เงินจริงหรอ จะได้เงินเยอะขนาดนั้นเลยหรอ โอเคนะครับ คือ บางคนนะครับเขาอาจจะเคยโดนโกงมานะครับ จากการฝากเทรดนะครับ แต่การที่เราเทรดเองเนี่ยหนึ่งนะครับ เราสามารถอยู่รอดด้วยตัวเองนะครับ เรามีความรู้และสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้ยืมสมองคนอื่น มาวิเคราะห์นะครับ แต่เราสามารถทำกำไรได้ด้วยตัวเอง เราแพ้เราเสียเองนะครับ เราไม่ได้ป่ะ เราฝากเงินคนเนี้ย100,000นะครับ แล้วก็ให้เขาเทรดอ่ะ เทรดให้หน่อย แบบนี้มันง่ายเกินไปใช่ไหมครับ มันก็ไม่มีความสมเหตุสมผลนะครับ ก็คือการฝากคนอื่นเนี่ยบางคนอาจจะโอเคนะครับ อาจจะได้กำไรดีนะครับ แต่ว่าบางคนนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็เห็นว่าเขาจะ แพ้นะครับ เวลาเขาเสียมาเนี่ย มันก็จะ เขาจะไม่เข้าใจนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเทรดเองเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเรามันมีได้มีเสียนะ จะได้จำกัดความเสี่ยงถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะครับ แต่เห็นเขาได้กำไรเนี่ย เทรดได้กำไรนะครับ ก็เอาไปกู้เงินเข้ามานะครับ แล้วก็ไปลงทุน แล้วก็สุดท้าย พอร์ตล้างนะครับ ก็เป็นหนี้นะครับ ก็ไปโทษเขานะครับว่าทำไม เขาโกงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเราต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่นะครับ ก็อยากจะให้คิดในมุมของเราเป็นคนเทรดเองนะครับ คนเทรดเนี่ยเป็นคนที่กดดันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆนอนอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย จะอยากได้เงินนอนอยู่บ้านวันละ500-600ถ้าสมมุติว่ามันได้ทุกคนนะครับ มันก็ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องมีใครทำงานใช่ไหมครับ ก็ฝากมีเงิน100 ล้านก็ฝากคนอื่นเทรดนะครับ มันก็ แบบนี้มันเป็น การคิดนะครับที่ ไม่ควรนะครับเงินง่ายๆเนี่ยมัน จะไม่ค่อยมีนะครับ คือการหาเงินเนี่ยคือเราต้องทำตัวนะครับต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝนนะครับกว่าที่จะมาเทรดได้เนี่ยต้องเรียนกับใครมาบ้างเสียเงินเท่าไหร่มาบ้างล้างพอร์ตกี่ครั้งนะครับ โอเคไม่มีใครนะครับที่เข้ามาในตลาดปุ๊บเนี่ยอ้าวโหเทรดได้กำไรเป็นล้านนะครับก็ ไม่มีนะครับที่จะเทรดแล้วเนี่ยได้กำไรแบบเยอะขนาดนั้นนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ โอเคตรงนี้ผมมองว่าเป็น sideway นะครับ จังหวะ sideway แบบนี้เนี่ยที่มันเป็นกรอบที่ค่อนข้างชัดเจนครับก็จะรอเล่นจังหวะ แต่ออเดอร์เนี้ยมันไม่มา ถึงโซนที่ผมต้องการนะครับ ก็ต้อง รอดูนะครับต่อไป ออเดอร์เริ่มหายากนะครับเริ่มออกช้าแล้วนะครับก็ ควรจะพอได้แล้วนะครับวันนี้ กดไม่ทันนะครับ โอ้ไปแล้วนะครับ ได้แต่มองตาปิบๆนะครับ <laughs> ปล่อยนะครับ ถ้าได้ออเดอร์ที่โซนที่มันไม่ได้เปรียบเนี่ยก็จะปล่อยโอ้โหลงมาแล้วนะครับโอเค กดเลยนะครับ ไม่รีรอนะครับ เพราะว่าอยากจะกดขึ้นนะครับแต่มันไม่ลงมาให้ขึ้นไม่ลงมาให้กดนะครับก็ปล่อยไปนะครับ ออเดอร์นี้น่าจะ win แบบสวยๆนะครับแต่ก็โอ้โหลงมาค่อนข้างแรงนะครับ <laughs> ก็ลุ้นๆนะครับแต่แรง reject ขึ้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับเราได้ราคาที่ค่อนข้างที่จะ ดีนิดนึงนะครับแต่ก็ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แก้ไม้เอานะครับ โอเคสวยมากนะครับออเดอร์นี้ win นะครับก็ พอแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไปเทรดพรุ่งนี้แทนนะครับเพราะว่ากำไรค่อนข้างที่จะ เกือบ 100% แล้วนะครับก็ พอก่อนนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าผมเริ่มคิดว่ามันเนี่ยไม่มี แนวนะครับแล้วก็หรือว่าไม่มีออเดอร์ให้เราเข้าแล้วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรอนานนะครับผมก็เลย พอก่อนนะครับแล้วก็ไปเทรดพรุ่งนี้แทนนะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะเทรดประมาณสัก เหมือนเดิมนะครับก็พยายามจะปั้นพอร์ตให้สัก10เหรียญหรือ20เหรียญนะครับ ก็พยายามจะให้มัน เกือบ 100% นะครับของพอร์ตนะครับเพื่อที่จะปั้นพอร์ตให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแต่ถ้าล้างพอร์ตก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งใจนะครับทุกคนสวัสดีครับ